เริ่มนะครับเริ่มทองทองเริ่มออกรวงบ้างละ ทยอยออกแล้วนะครับหอมสยามออกอยู่ข้างล่างใบธงนะ ออกอยู่ข้างล่างใบธง ตรงนี้จะสูงกว่าเขาเลยนะลงไปยืนเมื่อกี้ก็อยู่แค่ ผมน่าจะอยู่ร้อยเจ็ดสิบเซนได้ใบธงนะ ใบธงข้างบนเนี่ย สูงกว่าเขาสังเกตดูนะ สังเกตดูสูงกว่าตรงอื่นตรงอื่นจะต่ำ ต่ำกว่าลาย แต่ต้นดูก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะยังดูยังแข็งแรงอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะล้ม นะ ไปดูโอกาสต่อไป ออกรวงแล้วจะเป็นยังไง แต่ทั่วไปมันก็สูงอยู่ไม่เยอะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน มีตรงนี้สูงกว่าเขา ด้วยความงามเลยครับ ความงาม ความงามของรวง <coughs> ก็เน้น วิถีธรรมชาติ ทำนาสำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับน้ำถ้าเราควบคุมได้และมีน้ำตลอด เขาก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะ ของการกำจัดยากำจัดอะไร การเจริญเติบโต ก็จะสมบูรณ์นะสมบูรณ์ดูแลง่าย เนี่ยดูแลง่าย แต่ว่าถ้าเข้า มา เปิดเกสรแล้วก็ หุบก้มเริ่มก้มแล้วก็ควรจะเปิดน้ำออก เพื่อจะได้ง่ายแล้วก็คุณภาพเขาก็จะได้ผลเต็มที่กว่าน้ำขัง ถ้าถ้าทำได้นะ คุณดูแลได้แต่น้ำนี่แหละสำคัญที่สุดต้องมีตลอดครับถ้าไม่มีน้ำก็ยากหลายอย่างครับแรงเก่าไม่โตยางาม อืมดูแลยาก อันนี้ก็เน้น ธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับธรรมชาติมากที่สุด จะ กำจัดปูจัดหอย ฆ่าแมลงกำจัดแมลงอะไรต่างๆยังไม่ใส่เลยนะครับไม่ใส่ พยายามเน้นในธรรมชาติมากที่สุด สังเกตนะผมเคยลงคลิปไปมีถ่ายเดินเข้าไปก็จะมีแมงปอมีแมงมุมแมงอะไรสารพัดให้อยู่ พวกนี้มัน ดูแลต้นเขาเราได้นะครับดูแลได้ อืม เห็นไหมครับ นะ ก็ดูว่าออกรวงจะถ่ายดูอีกทีนึงตอนเกี่ยวจะเกี่ยวไปถ่ายดู แล้ว ผลผลิตจะได้ประมาณเท่าไหร่ ก็คงพอสมควรครับคงพอสมควรจริงแล้ว ก็ดูแลยากนิดนึงตรงนี้ดินเขาถมหลายที่มันไหลรวมเข้ามา มัน เป็นภาพดินค่อยดี ก็ใช้สารปรับปรุงดินพวกหิมงหิมัดเพิ่มเข้าไปช่วย ก็พอได้พอได้นะครับพอได้ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่หรอก นานิวานหอมสยามนี่ก็ใช้แค่ ได้ละสิบกิโล ได้ละสิบกิโลครับคือวาน ไม่นาวันไม่นานนะครับ ถ้ามีเวลาน้ำดูแลดีๆ ป้องกันยากำจัดยาได้ดีๆ มีน้ำเข่าดีๆพอดี ดูให้ดีมันแตกกอมันก็จะแน่นกันเองครับมันก็จะแน่นกันเอง อันนี้คือถือว่าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูแลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็จะดีกว่านี้ แค่แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับได้ดี เน้นธรรมชาติ เน้นเอาไปขายพันธุ์ต่อด้วยเหมือนกันเพราะว่าพันธุ์นี่หายาก ใครอยากได้ก็ ลองติดต่อมา เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป ไม่ต้องใช้เยอะนะครับผมก็มีไม่เยอะตรงนี้มีสองไร่ นะทั้งอื่นด้วยก็ ก็ลงที่หลังลงที่หลังอันนี้อันนี้ลงตั้งแต่ เก้าพฤษภา เก้า เก้าพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลานี่เต็มห้าเดือนนะเนี่ยเก้า เก้าตุลานี่ เป็นข้าวนาปีนะครับมันก็เลยต้องออกออกช่วงช่วงนี้ครับเริ่มจะออก นะ ถ้าเป็นนาปรังก็อายุไม่เกินสี่เดือนก็ได้เกี่ยวแล้ว สามเดือนก็เริ่มออกรวงอย่างเงี้ย แล้วก็เน้นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผม จะเพิ่ม ให้ความรู้เพิ่มเติมไม่ใช่เสียเวลามากนะครับ